ทำได้ดีเหลือเกิน
สุดยอด
ไหนบอกร้องไม่ถนัดเลย
สวัสดีค่ะกันนี่
กันนี่มาแล้ว
กันนี่
พอละ
แค่เพลงเดียวพอ
โอเค
พอ
เพลงเดียวพอ ตอนนี้ครับเข้าถึงเพลงสุดท้ายของเราแล้ว
ครับผม
นะฮะ
เฮ้ยรีบไปไหนอ่ะ
ฮะ
แหม่ อยู่กันนานๆเนี่ยเขาอยากฟังนานๆเนี่ยรีบไปไหน
พี่พูดเองนะ
พูดเองนะ
พี่พูดเองนะอ่ะผมจะเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวที่
ครับผม เพลงสุดท้ายเพลงอะไรนะเพลงสุดท้าย
ได้ไงพี่ไปเข้าเพลงแล้วอ่ะเพลงที่เราเตรียมมาจริงๆเป็นเพลงของพวกเราทั้งสี่คน
ครับ
นะฮะที่แต่งกันขึ้นมาตอนนั้นนี่
อ่ะเล่าให้ฟังเลยตอนแต่ง
โหตอนแต่งที่แบบ
ตอนนั้นเนี่ยประมาณเวลากี่โมงนะ
แต่งตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
3 ทุ่ม
เสร็จกี่โมง
แต่งเสร็จตอนประมาณตี 5
ครับตี 5นี่คือเสร็จแค่วนแรก
ฮุกเดียว วันแรก
บทแรกบทเดียว
ใช่ นะครับก็ มันลำบากที่ว่าเราสี่คนความคิดเห็นมันก็จะแบบต่างกัน
มัน
ใช่ครับ
จะมีหลากหลายความคิดเห็น
กว่าจะจบเพลงนี้ก็ทะเลาะกันไปหลายรอบเหมือนกัน
ใช่
ใช่
นะครับว่าเฮ้ยท่อนนี้อยากได้เนื้อแบบนี้อะไรเงี้ยอยากให้ทำนองเป็นอย่างนี้ก็
ครับ ครับ
ลงตัวใช่
ใช่
ออกมาเป็นสิ่งที่ perfect ที่สุด
พวกเรารู้สึกว่าเราประทับใจ
แล้วก็ภูมิใจอ่ะ
ใช่ครับภูมิใจในเพลงนี้
ภูมิใจ
ใครรู้จักเพลงของพวกเราแล้วมั้งฮะ ครับผมโอ้โห 90% นะฮะ
ครับผม
รู้จัก
ไม่รู้จักครับผม
รู้จัก
โหลดมีใครโหลดไปฟังบ้างฮะ
ครับจาก
โหลดไปฟังเหรอครับ โหลดแล้วไปเก็บ
โหลดไปทิ้งมั้งพี่เฮ้ยก็ต้องโหลดคุณก็ต้องโหลดไปฟังดิ
ครับผม
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีความหมายเกี่ยวกับพวกเรานะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อบอกว่าพวกเรานั้นรักกันขนาดไหนแล้วก็รวมไปถึงทุกคนด้วยนะที่มอบความรักให้กับพวกเรา
ใช่
ครับ
จริงๆมันก็พูดถึงระหว่างเราแล้วก็คนทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเราเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ถูกต้องครับวันนี้ต้อง
ค่ะแต่ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณโชว์ดีซีมากๆที่ให้พวกเราได้มาร้องเพลงกันในวันนี้รวมไปถึงให้พวกเราสี่โพธิ์ดำนะคะได้มามอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าทุกคนจะมีความสุขหรือเปล่ามีความสุขไหมจ๊ะ
เยอะสุดไหมครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
happy แล้ว
นะชั้น 2ชั้น3 โอเคนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค
ชั้น5ชั้น6โอเคนะฮะ
จริงชั้นสองเขาห้ามพูดเหรอหรือว่าไงไม่มีเสียงเลย
ไม่พูดได้พูดได้พูดได้
พูดได้ โอเคเอาล่ะครับเพลงสุดท้ายนะเพื่อเป็นการขอบคุณโชว์ดีซีแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะฮะที่วันนี้มาร่วมสนุกกันมาร่วมเป็นครอบครัวกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
กับเพลงเราครับ
ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างเดินอยู่คนละทาง ต่างคนต่างมีความหวัง ต่างยังต้องทำตามหัวใจ
อาจเดินอยู่บนถนน อาจเจอผู้คนม
มาย เส้นทางอาจโรยดอกไม้หรืออาจหลงทางหาไม่เจอ ขอบฟ้า เคยเห็นว่าไกลแสนไกล ก็กลับ กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่รอ เมื่อเธอนั้นได้เดินเข้ามา เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามาเนิ่นนานสร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้มีเธอ ภาพที่ไม่มีเสียงเพลงที่เธอยังไม่ฟัง ก็เหมือนกับเธอและฉันที่ต่างหลงทางหาไม่เจอ ก่อนนั้น ที่ฉันเดินมาเดียวดายแต่สุดท้ายก็คุ้มที่ได้รอคอยเมื่อจุดหมายปลายทางคือเธอ เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามันเนิ่นนานสร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้มีเธอ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ ท่อนต่อไปนะครับ ใครร้องได้นะ ช่วยหน่อย พร้อมๆกันเลย
เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบที่จุดนัดพบที่เราตามหา สร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้มีเธอ เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบทางของเราตามหามาเนิ่นนาน สร้างเธอและ ฉันเป็นคำว่ารักขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนที่โชคดีได้ฉันได้มีเธอ ได้มีเธอ ได้มีเธอ ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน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 
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอให้กับ4โพดำ